ค่ะ ก็ตอนนี้พี่หมูกับหนูต่ายก็อยู่ที่อำเภอพานนะคะ เบื้องนี่ข้างหน้าหนูต่ายนี่ก็คือพระธาตุจอมแวใช่ไหมคะ ถ้าผิดหรือถูกก็บอกกันได้นะคะ เพราะว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็อย่างเช่นเคยค่ะ ก็ได้มาไหว้ ตอนนี้พระธาตุจอมที่ 5 นะคะ 5 จอมแล้วนะคะ เราเหลืออีกประมาณ 4 จอมนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็จะมาเชิญชวนนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ร่วมทำความดีง่ายๆ โดยการสวดมนต์บทสอนเจ้ากรรมนายเวร แล้วก็ สวดบทพระมหาจักรพรรดินะคะ ก็จะพลิกชีวิตทุกๆคนให้ดีขึ้นนะคะ จากที่เลวร้ายดีขึ้นมาอย่าง เป็นสเต็ป 1 2 3 หรือบางคนดีขึ้นไปเลยนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ก็ร่วมสวดมนต์บทสอนเจ้ากรรมนายเวร และนี่ค่ะ สิ่งที่พี่หมูพยายามทำมาตลอดนะคะ ก็คือ บทสวดมนต์สอนเจ้ากรรมนายเวรนะคะ แล้วก็มีบท มหาจักรพรรดิ แล้วก็บทกรวดน้ำภาษาไทยโบราณ หรือบทกรวดน้ำพญายมราชนั่นเองนะคะ พี่หมูทำแจกนะคะ เป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนๆ พี่ๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ใครที่อยากได้ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจเบอร์ดีเบอร์เพิ่มทรัพย์ 4289 แล้วก็ Facebook ส่วนตัวนายภัทรพล ทองจับพี่หมูนะครับนั่นเองนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ พี่หมูยินดีนะคะ จัดส่งให้อาจจะมีค่าส่งนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ร่วมทำบุญร่วมกันนะคะ ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ ร่วมสวดมนต์บทสอนเจ้ากรรมนายเวรเช่นอย่างพี่หมูกับหนูต่ายนะคะ และวันนี้เดี๋ยวพี่หมูกับหนูต่ายก็ขอตัวไปสวดมนต์ก่อนนะคะ